กราบสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงเที่ยงนะครับสำหรับใครที่กำลังจะทานข้าวนะครับก่อนจะตัก ช้อนเข้าปากนะครับก็พอดีมันเปิดเจอไลฟ์สดของเรานะฮะก็เป็นการส่งงานนะครับความสวยงามอีกหนึ่งคันนะฮะอย่างที่ผมบอกนะผมจะส่งงานสีขาวในห้องสีดำนะฮะเพื่อให้เห็นริ้วของตัวรถนะครับให้เล่นแสงได้อย่างชัดเจนนะครับผมเพราะว่าถ้าไปจอดกลางแดดเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับและห้องนี้ก็ออกแบบมาเพื่อส่งรถสีขาวอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับรถ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะครับสำหรับสีขาวมุกของเขาเนี่ยมีความละเอียดตามากเลยแล้วก็หลังจากการทำเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยยังทำให้สีขาวมีความแววครับเล่นแสงได้อีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับรถ Fortuner คันนี้นะครับก็เป็นตัว Legender นะครับก็เป็นตัวที่ เขาเรียกว่า ใหญ่หรูที่สุดพูดง่ายๆโตแพงที่สุดนะฮะแพงที่สุดในตอนนี้เลยสำหรับ Fortuner นะครับใครที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังจะจองต้องจองนะเท่าที่ทราบนะครับคือจะไปซื้อที่ศูนย์บริการเลยเขาไม่มีขายให้คุณนะตอนนี้นะจะต้องมีใบจองนะครับซึ่งหรือถ้าใครที่มี power เยอะกว่านั้นก็อาจจะซื้อเข้ามาเล่นทั้ง 2-3 เดือนก็ได้นะครับก็อยากจะบอกแต่ว่าบอกว่าเป็น Fortuner ที่ไม่ได้มีกันง่ายๆนะครับคันนี้บอกเลยนะครับ Legender คันนี้นะครับเคลือบแก้วด้วย Step Mega Ceramic Pro นะครับออกรถที่เพตากรุ๊ปนะฮะใช้เวลาในการทำงานอยู่ที่ประมาณ2วันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับถึงแม้ว่าท่านลูกค้าจะออกมาแล้ว1อาทิตย์ก็ตามนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะรอที่จะเคลือบแก้วก่อนที่จะไปใช้งานจริงครับสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อพี่บีนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะ มาเคลือบแก้วกับทางเราคันนี้เป็นคันที่3ของทางบ้านแล้วเนาะนะฮะคันนี้ก็เสร็จสิ้นสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆครับกับรถ Fortuner Legender คันนี้นะฮะ ล้อขนาด20 นิ้วนะครับเบลเลอร์บัตเทิมเลยนะฮะแล้วก็ตัว รถที่มีความสวยงามมากๆนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับก็มีความสวยที่ท่านเห็นนะฮะออกแบบมาอย่างชัดเจนทีเดียวครับคือแดงและล่าสุดที่ผมเห็นจะมีน่าจะเป็น ambient light นะฮะเล็กๆนะเป็นริ้วไฟนะครับทำให้เห็นตอนกลางคืนว่าตรงนี้เป็นมือจับประตูนะครับไม่ขำมั่วนะครับ เบาะหนังนะครับฉลุลาย เป็นรถยนต์7ที่นั่งนะครับ ตรงนี้ก็มีคำว่า Legender อยู่นะครับขึ้นมาก็จะรู้เลย นะครับ พามาดูกันในห้องโดยสารเล็กน้อย นะครับตรงนี้นะฮะเวลาขึ้นมานะครับถ้าปกตินะครับเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะสตาร์ทรถตรงนี้จะขึ้นคำว่า Legender อยู่ ไม่รู้วันนี้ขึ้นมาว่า ไม่มีเนาะ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันอีกทีหนึ่งใน มิกกี้รีวิวนะฮะว่าข้างในภายในสวยยังไงนะครับแต่คันนี้สวยงามมากนะครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียว รถใหม่ป้ายแดงเราเพิ่งออกด้วยนะครับตรงนี้ Legender ก็มีตรงนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ สำหรับสีดำของคันนี้ผมชอบตรงนี้นะฮะ มันจะมีผลึกอยู่ข้างในด้วยตอนแรกก็นึกว่าเป็น ละอองสีนะครับไม่ใช่ครับเป็นผลึกเมทัลลิกอยู่ข้างในสีดำของเสา A เสา B เสา C ทั้งหมดรวมถึงข้างบนหลังคาที่เป็นสีดำด้วยจะมีเมทัลลิกอยู่ข้างในแตกต่างจากรุ่นก่อนๆที่ไม่มีเมทัลลิกอะไรเลยนะฮะตอนนี้ช่วยได้เยอะนะ การที่มีเมทัลลิกอยู่ข้างในทำให้การทำงานของการเคลือบแก้วดีขึ้นนะครับไม่เหมือนกับชิ้นที่เป็นเนี่ยเป็นโนแบ็กอย่างนี้ ไอ้พวกนี้ยังทำงานยากอยู่เหมือนเดิมนะครับบอกว่าถ้าเป็นรอยก็เป็นรอยง่ายเพราะเนี่ยพลาสติกนะครับอย่างพวกนี้เป็นพลาสติกอยู่ถึงจะเคลือบแก้วไปยังไงผมก็เชื่อว่ายังคงเป็นรอยง่ายอยู่แต่ว่าอาจจะทำเป็นรอยง่ายยากหน่อยนะครับเดี๋ยวนั่นนี่เป็นสีแล้วนะนี่เป็นสีแล้วนะแต่ที่เนี้ยผมกลัวว่าจะไปทำเป็นรอยง่ายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะแล้วก็ท่านลูกค้าด้วยเดี๋ยวสักครู่เขาจะมารับแล้วโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ